จังหวัดอำนาจเจริญครับคุณผู้ชมครับแก๊งลักลอบตัดไม้พยุงได้ลักลอบเข้าไปตัดไม้อายุกว่า100 ปี ไม้ต้นนี้นะครับตั้งอยู่ภายในวัดครับปรากฏว่าหักโค่นลงมา แล้วก็ทับกับศาลาอเนกประสงค์ของชาวบ้านได้รับความเสียหายครับ นายคำจันทร์พรหมโสภาอายุ 55 ปี ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 6 บ้านคำสมบูรณ์อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญพร้อมด้วยลูกบ้าน ออกมาดูต้นพยุงที่ถูกขบวนการลักลอบค้าไม้พยุงตัดโค่นลงภายในวัดคำสมบูรณ์ครับเป็นต้นพยุงอายุกว่า 100 ปี คนร้ายได้ทำการตัดโค่นเลื่อยเป็นรอยไว้แต่ว่ายังไม่ขาดแล้วก็มีบางส่วนของต้นพยุงนั้นหักล้มมาทับกับศาลาอเนกประสงค์ของชาวบ้านได้รับความเสียหายเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นเมื่อกลางคืนที่ผ่านมาตนและลูกบ้านนั้นได้ยินเสียงดังสนั่นคล้ายกับต้นไม้ล้มเนื่องจากว่าบ้านของตนนั้นอยู่ห่างไม่ไกลจากวัดจึงโทรศัพท์ไปปลุกกรรมการหมู่บ้านและชาวบ้านมารวมตัวกันมายังที่เกิดเหตุนะครับนอกจากนั้นยังพบว่าในวัดแห่งนี้ยังมีไม้พยุงอยู่อีกจำนวนกว่า 6 ต้นเป็นไม้พยุงขนาดใหญ่ชาวบ้านต้องมีการตั้งเวรยามกันทุกวันไม่รู้ว่าวันไหนแก๊งมอดไม้พยุงเหล่านี้จะกลับมาตัดต้นไม้ที่เหลืออยู่อีกครับมาตัดต้นไม้ที่เหลืออยู่อีกครับ
ด้านการท่องเที่ยว